Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand นะครับ เราเจอกันอย่างนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับหกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม แห่งนี้นะครับ เกมเกมนี้ต้องใช้ทักษะที่เรียกว่าเล่นเป็นทีม ฝั่งนี้เล่น ฝั่งนี้เล่นสลับกันไปเรื่อยๆ นี่คืออักษรนำคำตอบ ทีมที่มีคะแนนนำจะได้เล่นก่อน เพราะฉะนั้นทีมของคุณบีจะได้เล่นก่อนนะครับผม หมวดหมู่ของเราก็คือ หมวดภาพยนตร์ไทย พอผมเริ่มปุ๊บฝั่งนี้ติ้งได้ถูกวางกับพื้น ฝั่งนี้เล่นกลับไปกลับมาแบบนี้จนหมดเวลาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย จะมีเวลาหยิบปุ๊บขึ้นมาแล้วได้โบนัสอีกคนละหนึ่งคะแนน เข้าใจไหมครับ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเอาเริ่มต้นใหม่
ทำไม
สลับกันเล่นคราวนี้พอฝั่งนี้เล่นเล่นไปปุ๊บก็ถึงฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้นึกไม่ออกหาไม่เจอหาไม่เจอหมดเวลาไปปุ๊บฝั่งนี้มีสิทธิ์หยิบมาคนละหนึ่งแล้วถ้าตอบได้ว่ามันมีหนังเรื่องนี้จริงๆได้อีกคนละหนึ่ง
สมมติหยิบจอจานขึ้นมาฝั่งนู้นพูดสองสี่เก้าเก้าอย่างนี้ได้ไหม
พอละ เราจะแบนสองสี่เก้าเก้ากับโกหลังวัง จากนี้เป็นต้นไป
ให้อาจารย์เขาใส่แว่นเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ไม่เขาเขาเดี๋ยวเขาไม่เห็นตัวอักษร พร้อมฝั่งนี้เริ่ม
ได้ครับ
เริ่มครับไปหยิบเลย
ได้
เฮ้ยไปไปไปรักแห่งสยาม
ติ๊งเอาไปหยิบ
หอหีบหอหึหึ
อะไรอ่ะ
หอหึหึมี
มี ฝั่งนี้
มีมีอะไร
แฟนชั่น
ได้
ชัตเตอร์
ชัตเตอร์ไลท์
ติดวิญญาณมีเดอะมีเดอะ
ได้ชัตเตอร์ฝั่งนี้ครับ
นางนาคค่ะ
นางนาคได้ครับ
คอควายค่ะความจำสั้นแต่รักฉันยาว
โอ้ยเก่งว่ะ
อ่า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาก่อนคุณบิน
แม่นาคพระโขนงค่ะ
มี
ตีใหญ่
มีตีใหญ่ได้อยู่ฝั่งนี้ครับ
พี่มากพระโขนงค่ะ
ได้ฝั่งนี้ครับ
ไปไป
อนง
อนงได้
ได้อนงฝั่งนี้ครับ
แฝด
ได้ครับฝั่งนี้ครับ
ที่หยดที่หยด
ที่หยด
ที่หยดได้ไปฝั่งนี้ครับ
ลัดดาแลนด์ค่ะ
ได้ฝั่งนี้ครับ
พี่ทนายช่วยหน่อยสิคะ
โคกะโหลก
ไม่ได้
ไม่มีไม่มี เอาหนังเรื่องอื่นแล้วเร็วเดี๋ยวหมดเวลา
มีมีมีอะไรมีอะไร
เฮ้ยได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
อะไร
ผีสามบาท
ได้ได้ฝั่งนี้ครับ
สตรีเหล็กดิ
จันดารา เออฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เร็ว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 
ศักดิ์ศรีชีวิตมันต้องศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีได้โยฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยวเขาไม่รู้
ไม่ได้
เดอะกิ๊ก
ดอเด็กเดอะอ้าวได้เดอะกิ๊กเอาฝั่งนี้เร็วครับเร็วฮะ
อะไร
ฉันชื่อบุษบา
ไม่มี
ชื่อหนัง
ไปไปไปแล้วแล้วโบอางูยักษ์ฮะ
หนังต่างประเทศครับไม่ใช่หนังไทย
โบอางูยักษ์หนังไทยนะ
โบอาเอามีเว้ย เอาฝั่งนี้ครับ เร็ว
ไม่ถูกเลย
หมดเวลาหยิบคนละหนึ่งครับหยิบคนละหนึ่งหยิบคนละหนึ่งหนึ่งอันอันนี้ไม่เกี่ยวฝั่งนี้ไม่ต้องหยิบฝั่งนี้อย่างเดียวโอเคเริ่มที่หัวหน้าทีมก่อนครับปอปา
ปอบผีฟ้า
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
ไม่มีไม่มีเป็นหนังมีแต่ละคร
มีสิป้า
มีนี่หนัง
ปอบผีฟ้าครับ
ไม่มีหนัง
มีปอบผีฟ้า
มีค่ะที่เขาลงตุ่มอ่ะ
อันนั้นปอบ
ปอบปะล่ะ
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ
อาจจะเย็นค่อยคุยกันพอสำเภา
พอสำเภาพูดพิศวาสค่ะมันเคยมีหนังค่ะสิ่งใดๆไม่มีอะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะแม่งมีซาวแท็กมาด้วยอ่ะ
เอาเอาเอาตรงนะถ้าไม่ร้องเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลย
อ่ะต่อไปชอชิงครับคุณมิ้นครับ
ชอกอเสือด
เฉือนไม่มีครับอ่ะขอนกฮูกครับซาร่า
ฮักนะสารคาม
เออ
ฮักบอ
ได้เว้ย
ำยอดเยี่ยม
โอเค เล่นกันต่อเล่นกันต่อเอาอีกรอบเอาอีกรอบเปลี่ยนหมวดต่อไปเป็นหมวดดอกไม้ครับ ทีมนี้ได้เริ่มก่อนครับพร้อมเริ่มเลยครับดอกอะไรบ้าง
ดอกอย่างอ่ะไปละเยบิราเออ
ได้
ไป
กระดังงา
โอเค ทิวลิป
ลิลี่ บานไม่รู้โรย พกากอง
เราเราก่อนเราก่อนได้
ไม่เคยตอนนี้
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
ไฮเดนเยีย
ช้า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 
ชบา
เออ
ช้าช้าพวกเราช้าช้า
ไป
ดอกเข็มดอกเข็ม
อ่ะช้าช้าไป
ดอกรัก
เออ
ช้าช้านะพวกเราช้าช้า
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
เฟื่องฟ้า
เออได้
หน้าวัวค่ะ
เออ
ได้หน้าวัว
สายหยุด
เออ
ไหม
มี ฝั่งนี้ดอกอะไร
จำปา
พุทธรักษาค่ะ
ไปสิไปสิ
ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับที่พุ่งจะเอากันอะเร็วดิ
อ่าเร็ว
เร็วเร็วเร็วอ่าเร็วนั่นนั่น
เอาดิ
อ๋อนี่ไงซ่อนกิน
เออได้เว้ย
ดาวเรือง
เออ
ไปเร็ว่
เอ อ
เร็วเร็ว
คงคอย
ไม่มีดอกคงคอย
ไม่มี
เออ
อะไรอีกนะ
นี่
ยอยักษ์มีไหมยอยักษ์ ต่อเต่า
ต่อเต่า
ตำลึง
ไม่เป็นดอกเลย
ไม่มี
ไม่มีเอ้ามีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไม่มีมีมีใครไหมมีใครไหม
มีอะไรไหม
เอาไปเอาเอาไปหยิบหยิบ
ดอกปีบดอกปีบปีบเจ้าดอกปีบ
ในป่าจริง
เออดอก
เจ้า
ๆอ่าเอ๊ะ
ปีบได้โอเค
ไอ้ดีมาก
ปีบ คอควาย
คุณนายตื่นสาย
โอ้ยนี่เก่ง
ดอกโมกมีไหม
โมกมีโมก
อุ้ย
โมกมีดอกโมกมี
ดอกโมก
ไอ้
ดอกฝิ่นค่ะดอกฝิ่น
ไม่ใช่ดอกไม้ได้เหรอ
ได้ ได้ได้ดอกฝิ่นมีมีเป็นดอกเป็นดอกอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เร็ว
อ่า
มีไหมมีไหมมีไหม
ไม่มีอ่ะไม่มี
น่าจะเป็นพวกเนี้ยออ่าง มาแล้วมาแล้วทนายไพศาลมาแล้วชอชิง
มาแล้ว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 
ดอกชุลาบดอกชุลาบ
ดอกชูหลาบไปนั่ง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 นิ่งๆ
เร็วเร็วฝั่งนี้ฝั่งนี้ช่วยกันเร็วมามามา
อ่าเดี๋ยวนะ
ขาดอะไรอีก นอนหนู
นมแมว
ดอกนมแมวมี
นมแมว
ดอกอะไรอีก
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เร็ว
ดอกอะไรอีกอ่ะ
โอเคโอเค
พร้อมหยิบคนละหนึ่งครับ
ใช่
ไง ใช่ป่ะนั่นแหละ
เอออะไร
ไม่รู้
อะไรครับเนี่ยครับใช่มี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 
ใช่เลย นั่นแหละ
เอาล่ะ
ท่านทนายท่านทนาย
ทุกคนมั่นใจมาก วันนี้พวกคุณจะตกใจกันมากกับสิ่งที่เขารู้เรื่องดอกไม้
ไม่เอาเอาง่ายๆนะอันนี้คือตัวอะไรอะลี่
ทอนทอนางมนโท
ภาษาไทยไม่แข็งแรงซะแล้ว
เอาเริ่มจากหัวหน้าทีมก่อนนะเพราะเขามั่นใจมากโบเขาบอกว่าโอ้โหหนูตั้งใจหยิบพี่วิลลี่พี่หนูก่อนเลยหนูก่อนเลยหนูมั่นใจวอแหวนดอกอะไรดีโบ
ครับ
ดอกวังบัวบานค่ะ
วังบัวบาน
วังบัวบาน
วังบัวบานเอ้ยได้ว่ะ
อ้าวอาจจะมีวังบัวบานอาจจะมี
ได้ว่ะ มีวังบัวบานมี
มีไหม ไม่มีครับวังบัวบานยังไม่ได้คะแนนครับต่อเต่าครับ
ดอกตาล มันต้องมีดอกก่อนมันถึงจะเป็นลูกตาลได้
เอ้ย
เออ
ดอกตาล
เข้าใจไหม
ดอกไม้ที่ชื่อดอกตาลอะ ไม่มีครับ
ดอก
เอาละครับ
มาแล้วมาสมอง
มาดูอันนี้ครับทั้งสองบุรุษสองคนนี้จะมาพร้อมกับคะแนนแน่นอนดอกอะไรครับ
ก่อนอื่น ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร
ทอนางมุโท
มันออกเสียงเหมือนทอทหารอ่ะ
ทหาร
ทอนางมุโทหน้าหนาว
หน้าขาวแน่
ดอก ทางถวย
เป็นไปได้
ดอกทางถวยมีนะเออทางถวยมี
เป็นไปได้เคยมีเป็นไปได้
สะกดคนละอย่างครับทางถวยยังไม่ได้ครับ
ดอกเออ มาละอันนี้คือทนายของเราวันนี้ สอสีอะไร
อ๋อดอกโศก
เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
ดอกโศกได้ป่ะดอกโศก
ดอกโศก
เฉียบ
ได้
โอ้โห
อ่ะคะแนนตอนนี้นะครับทีมคุณโบตามอยู่นะครับยี่สิบสามต่อยี่สิบเจ็ดเท่านั้น
เข้าใจกดแล้ว
สบายสบาย
เดี๋ยวมาช่วงหน้ากลับมาเพลงดีคีย์เดียว
สบาย
เป็นกังวล
วิลลี่วิลลี่
ตำรวจมีผู้หญิงติดตามคน
Hollywood Game Night Thailand